สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ N Movie ครับผมรายการนี้นะครับจะนำพาคุณผู้ชมเข้าไปสู่โลกแห่งภาพยนตร์ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารของโลกแห่งภาพยนตร์ ข่าวคราวภาพยนตร์ที่น่าสนใจและอัปเดตภาพยนตร์ใหม่ๆ ที่จะเข้าฉายในแต่ละสัปดาห์นั่นเองครับผมและตอนนี้นะครับผมก็นั่งอยู่ที่ Black Canyon Coffee นะครับซึ่งอยู่ภายในโรงภาพยนตร์เนวาดาบรรยากาศเป็นกันเองมากๆเลยครับแล้วก็ตอนนี้นะครับช่วงต่อไปนั่นก็คือ Coming Attraction ภาพยนตร์ในแต่ละเรื่องที่จะเข้าฉายจะมีอะไรบ้าง ในสัปดาห์นี้นะครับจะมีอยู่ด้วยกัน สี่ เรื่องครับผม เรื่องแรกนั่นก็คือ Dark Shadow ครับผม เรื่องที่สองนะครับนั่นก็คือเรื่อง American Pie Reunion ส่วนเรื่องที่สามนะครับเป็นหนังไทยรักหวานแหววนะครับนำแสดงโดยมอสปฏิภาณนั่นเอง นั่นก็คือเรื่องชอบกดไลค์ใช่กดเลิฟนั่นเองครับผม ส่วนเรื่องสุดท้ายเป็นหนังสยองขวัญที่น้องๆวัยรุ่นชอบกันมากทีเดียว และน่าติดตามจริงๆครับ นั่นก็คือ Cabin in the Woods นั่นเองครับผม หรือภาษาไทยว่าแย่งตายทะลุตายนั่นเองครับผม ภาพยนตร์ทั้ง สี่ เรื่องนี้จะน่าสนใจหรือเปล่า จะน่าสนใจยังไง ยังไงลองไปติดตามในช่วงหน้านั่นก็คือ Coming Attraction นั่นเองครับผม
ว้าวว้าวเนวาดา
Coming Attraction สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์เนวาดา ครับผมกลับเข้ามาสู่ช่วงแรกของรายการนะครับ นั่นก็คือ Coming Attraction นั่นเองครับผมช่วงนี้นะครับเราจะมานำเสนอภาพยนตร์ทั้ง สี่ เรื่องด้วยกันให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับผมภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับ นั่นก็คือ Dark Shadow นะครับภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่จอห์นนี่เดฟเป็นพระเอกของเรานั่นเองครับผมจอห์นนี่เดฟแสดงเป็นแวมไพร์นะครับแต่ก่อนหน้านั้นเขาเป็นพระเอกที่หล่อมากๆ แล้วเขาไปหักอกกับแม่มดเข้าครับผมทำให้แม่มดเนี่ยเสียใจอย่างรุนแรงเลยสาปให้ตัวของจอห์นนี่เดฟเนี่ยเป็นแวมไพร์ครับผมและเด็ดกว่านั้นนั่นก็คือว่าตัวของจอห์นนี่เดฟไม่ตายครับผมเป็นแวมไพร์แต่ไม่ตายถูกฝังเอาไว้ทั้งเป็นนะครับเป็นเวลา สองร้อย ปีด้วยกัน พอผ่านพ้นไป สองร้อย ปีจอห์นนี่เดฟฟื้นขึ้นมาครับผมกลับเข้ามาอยู่ในยุคยุคเจ็ดสิบยุค เจ็ดสิบ นั่นเองเป็นยุคของฮิปปี้เขาจะปรับตัวเองจะปรับปรุงตัวเองให้เข้ากับยุคนี้ได้หรือเปล่า และที่สำคัญนะครับ ตัวของคฤหาสน์ของเขาเนี่ยกำลังจะถูกยึด เขาจะต้องกอบกู้สถานการณ์ของตระกูลของเขาให้ได้ เรื่องนี้น่าสนใจทีเดียวครับผมยังไงลองไปดูตัวอย่างกันเลยครับ
My name is Barnabas Collins. Two centuries ago, I made Collinwood my home. My love. Until a jealous witch cursed me, condemning me to the shadows. What have you done? For all time.
What the hell is this?
He's coming. He's coming.
Hear me, future dweller. What is the year?
nineteen seventy-two.
nineteen seventy-two. Ah, my beloved Collinwood.
The Collins family.
Who the hell is this?
I'm a vampire, madam.
Yeah.
He's not staying with us forever, is he? I like him.
Oh, super
Welcome home, Barnabas Collins.
How soon can the horses be ready?
We don't have horses. We have a Chevy.
What sorcery is this?
Reveal yourself, tiny songstress!
Hello, Barnabas. Remember me?
Witch!
You cursed me to be this hideous creature.
You may strategically place your wonderful lips upon my posterior and kiss it repeatedly.
What if I made you love me?
With what a spell?
With this.
เรื่องที่ สอง ที่เราจะมานำเสนอนะครับ นั่นก็คือ American Pie Reunion ครับผม ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ เป็นภาคที่ สาม แล้ว ภาคที่ หนึ่ง นะครับ เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นก็คือพระเอกของเรานะครับ และเพื่อนซี้อีก สาม คน ทั้ง สี่ คนนี้เนี่ยอยากจะเสียความบริสุทธิ์ในภาคที่ หนึ่ง ครับผม และภาคที่ สอง พระเอกของเรานั่นก็คือจิมนั่นเองครับผม แต่งงานกับมิเชล ภาพยนตร์ภาคที่สองเนี่ยสนุกมากๆนะครับ เป็นภาพยนตร์ที่ตลกฮาแล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่นำเสนอเรื่องราวของครอบครัวได้อบอุ่นทีเดียว ยังไงภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ เป็นการกลับมารวมตัวกันของทั้ง สี่ คน ซึ่งกลับไปนะครับในวันคืนสู่เหย้าของโรงเรียนนะครับ ความสนุกความฮาจะเป็นอย่างไร ยังไงลองไปรีวิวในตัวอย่างหนังที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นกันเลยครับ
Hello, my old friends.
I thought about throwing them out, but uh, they just have too much sentimental value. But you know, it seems like only yesterday when I bought these for you. Boy, these pages are all stuck together here.
You guys are here for the reunion, huh?
Hey, Kevin, is that what I think it is on your face? Oh, come on. Yeah, yeah, yeah.
Jim? You don't remember me, do you? It's been a long time since I needed a babysitter.
Kara?
It's my eighteenth birthday tomorrow. You should come to my party.
Oh, uh, that might be difficult.
Please, I want you to come so bad.
Let's make this weekend our bitch. Let's get a little lit.
Better be ready.
You better be ready.
The senior wish list. Remember, we all had to write about our future.
Chris Ostreicher
hopes to find true love.
Choir chick! Who's this douche?
My boyfriend.
You two are banging, and you two used to bang. <laughs> This must be awkward for all of you.
Steven Stifler hopes to keep the party going with his boys.
There's a smoking hot eighteen-year-old girl that used to babysit. I'm not gonna cheat on my wife. I'm a father now.
Be her daddy.
ครับผมภาพยนตร์ที่เราจะนำเสนอเรื่องที่สามนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นหนังไทยครับผมรักหวานแหววนะครับนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องชอบกดไลค์ใช่กดเลิฟนั่นเองภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับนำแสดงโดยมอสปฏิภาณของเรานั่นเองครับผมพี่มอสของเรานะครับแสดงเป็นพระเอกนะครับ รวยมีความมั่นใจในตัวเองสูงแต่ขาดอยู่อย่างเดียวครับนั่นก็คือการไปบอกรักสาวๆเขาจะทำอย่างไรซึ่งในตรงนี้นั่นเองพระเอกอีกคนหนึ่งของเรานั่นก็คือคุณอัตนะครับมาแสดงเป็นหนุ่มที่ทำกิจการบอกรักแทนคนอื่นครับผมแต่ มันมีติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งครับคือนางเอกของเรานะครับคุณมีนนั่นเองเขาเป็นแฟนเก่าของคุณอัตครับผมเรื่องนี้จะเป็นยังไงจะลงเอยยังไงนะครับ พระเอกของเรามอสปฏิภาณจะได้ลงเอยกับนางเอกของเราหรือแฟนเก่าของเขาคุณอัตเนี่ยจะมาคืนดีขอคืนดีได้หรือเปล่าเรื่องนี้น่าติดตามจริงๆครับผมลองไปดูตัวอย่างกันนะครับว่าจะน่าสนใจขนาดไหนครับผม
ประสบการณ์บอกรักของคุณเป็นแบบไหน
เตยรับเตยรับเลยรับเลย
Golden A และภาคภูมิใจขอแนะนำ
ไม่ต้องตกใจนะครับผมดรเลิฟ น้องดาวครับ
คะ
พอดีว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาอยากจะบอกความในใจกับน้องดาว
ใครอะคะ
ถึงหน้าพี่จะติดลบเนี่ยแต่ถ้าลองคบแล้วจะติดใจนะจ๊ะ
ถ้างานนี้เนี่ยสำเร็จนะครับผมจะเพิ่มค่าตัวให้พวกคุณอีกหนึ่งเท่าครับ
โอ๊ยเดินดูทางมั่งพี่ดูแต่หญิง
ขอโทษครับพี่
กล้าเรียกพี่ดูหนังหน้าบ้าง
เฮียต๋องแม่งเออรักเออเลอแล้วว่ะ กูไม่มีอารมณ์ไปบอกรักคนอื่นแล้ว
มึงอะเสือกเลิกกับไอ้มีนไปเองตอนนี้เสือกจะมาติดแดกทำเป็นมีเยื่อใยอะไรวะ
ก็กูยังทำใจไม่ได้นี่หว่า ถ้าเป็นพวกมึงอะจะทำไหมทำใจหมาพวกมึงถึงไม่อินไงดูหน้าพวกมึงแต่ละคนดิ เคยมีแฟนเขาบ้างไหม
คุณชอบมีนจริงหรือเปล่าคะ
ชอบสิครับ
ชอบก็จีบเลยสิคะจีบเลย
โบ นี่ขอพูดอะไรหน่อยได้ปะ
พูดดิ จะได้จบจบ
โบแม่งเป็นผู้ชายที่เหี้ยมาก
ภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายที่เราจะมานำเสนอนะครับนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Cabin in the Woods นั่นเองครับผมภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเพื่อนๆห้าคนนะครับที่เดินทางเข้าไปในป่าเพื่อไปพักยังกระท่อมหนึ่งนะครับทุกๆคนคาดการณ์เอาไว้แล้วใช่ไหมครับว่าหนังสยองเรื่องนี้จะเป็นหนังสยองขวัญดาดๆทั่วๆไปหนังสยองของวัยรุ่น เหมือนอย่างที่เขาโปรยหัวเอาไว้ครับผมว่าทุกคนคิดกันเอาไว้แล้วว่า ตอนต้นจะเป็นอย่างไร ตอนจบจะเป็นอย่างไร หนังสยองขวัญเรื่องนี้ ผู้หญิงจะลงเอยยังไงจะเสียชีวิตยังไง ขอบอกไว้เลยครับว่าหักมุม หักมุมทุกความคิด หักมุมทุกแนวหนังสยองขวัญที่คุณเคยได้ชมกันมา มีพิเศษอยู่อย่างหนึ่งครับผมนั่นก็คือคนเขียนบทนั่นเอง คนเขียนบทของเรานั่นก็คือจอสวีดอนนะครับผมเขาเป็นคนเขียนบทภาพยนตร์เรื่องนี้ อยากรู้ใช่ไหมครับว่าจอสวีดอนคือใครจอสวีดอนคือผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง The Avenger เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองครับผมทำรายได้ถล่มทลายมากมายเลยครับ เขาเขียนบทภาพยนตร์เรื่องนี้เพื่อที่จะหักมุมทุกแนว ทุกความคิดทุกหนังสยองขวัญที่คุณผู้ชมเคยชมกันมา ลองไปดูตัวอย่างกันครับ แล้วจะรู้ว่ามันหักมุมยังไงครับผม
Everybody ready? Let's get the show on the road!
Acquiring target.
We're looking for, uh...
Tillerman Road.
I'll get you there. Getting back. That's your concern.
This is awesome.
No way. Lock 'em in.
The lambs have come to the killing floor.
Something weird is going on. What is that thing?
Somebody sent those things here to get us.
We gotta get out of here.
Oh my God, what is this place?
The cabin in the woods.
I think I can get it to go down. Do we want to go down?
เนวาดา
ทอล์กโชว์สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์เนวาดา สวัสดีครับ กลับสู่ช่วงที่ สอง ของรายการนะครับ ช่วงนี้เราจะมารีวิวภาพยนตร์กันครับผม และภาพยนตร์ที่เราจะมารีวิวในกันในวันนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่อง American Pie Reunion นั่นเองครับผม ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะสนุกสนานยังไงลองติดตามกันไปนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับในช่วงนี้ ช่วงนี้ผมมีแฟนพันธุ์แท้ของโรงภาพยนตร์เนวาดามาช่วยรีวิวภาพยนตร์เรื่องนี้กันด้วยนะครับ ขอเชิญน้องโบครับผม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสบายดีไหม
สบายดีค่ะ แต่ว่าอากาศข้างนอกนี่ร้อนไปนิดนึงนะคะ
อืมใช่
ก็เลยหาเวลาว่างๆมาดูหนังที่โรงหนังเนวาดาค่ะ อากาศจะได้ดีเย็น
แอร์เย็นแอร์เย็น
ใช่
ครับผมวันนี้นะครับน้องโบจะมาช่วยผมรีวิวนะครับภาพยนตร์เรื่อง American Pie Reunion นั่นเองครับผมอยากจะถามน้องโบก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมีมาสองภาคแล้ว ภาคที่หนึ่งและภาคที่สองเนี่ยน้องโบเคยได้ดูหรือเปล่า
ดูค่ะ ดูมาตั้งแต่ภาคแรก ภาคสองเลยนะคะ คือหนังสนุกมาก
ครับ
ทำให้เรามีการแบบติดตาม อยากดูผลงานของเขาไปเรื่อยๆ จนมาถึงภาคที่สามก็จะรอดูอีกเหมือนกันค่ะ
ครับผมตัวภาคที่หนึ่งและภาคที่สองเนี่ยเริ่มมาภาคที่หนึ่งนะครับเริ่มมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถือว่ายาวนานมากสิบกว่าปีละกว่าจะได้ดู <laughs> ภาคนี้ภาคที่สาม
ใช่
ถือว่านานมากเหมือนกันนะครับผมอยากจะถามต่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยชอบใครเป็นพิเศษในภาพยนตร์เรื่องนี้
ค่ะ อา ส่วนนักแสดงที่ชอบมากที่สุดนะคะก็คงจะเป็นสตีฟเลอร์ค่ะคือเขาแสดงได้กวนๆแล้วก็
<laughs> อือฮึ อืม อือฮึ
สนุกเวลาเราดูแล้วก็เพลิดเพลินไปดีไม่ทำให้เราเครียดน่ะค่ะ
อ่าฮะตัวของสตีฟเลอร์เนี่ยชื่อจริงของเขานะครับนั่นก็คือชอนวิลเลียมสกอตตัวของชอนวิลเลียมสกอตนะครับเนี่ยแสดงภาพยนตร์มาหลากหลายแนวมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่า Bulletproof Monk นะครับแล้วก็ตัวหนังต่างๆที่เขาเล่นมาภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับความสนุกความกวนไม่ทราบว่าจะ
ค่ะ
ฮาเท่ากับภาคที่หนึ่งกับภาคที่สองหรือเปล่า
ใช่ก็คือภาคนี้น่าติดตามแล้วคิดว่าน่าจะสนุกกว่าภาคหนึ่งภาคสองแน่นอนนะคะ
ตัวของภาพยนตร์ตัวที่เราพูดถึงไปนั่นก็คือ Bulletproof Monk เนี่ยน้องโบเคยดูไหม
ก็เคยดูอยู่ค่ะ
สนุกมากไหมครับตัวของ
มาก <laughs> บอกว่ามากจริงๆก็คือถ้าใครไม่ได้ดูจะเสียใจนะคะต้องมาดูกันทุกคนน่ะค่ะ
<laughs> อือฮึ ครับผมในภาพยนตร์เรื่อง American Pie ภาคนี้นะครับเป็นการรวมตัวกันนะครับของเพื่อนๆทั้งสี่คนนะครับไม่ว่าจะเป็นจิม คริส ฟินส์และก็ออสนะครับทั้งสี่คนเนี่ยเริ่มกันมาตั้งแต่ภาคที่หนึ่งนั่นก็คือภาคแรกเนี่ยเขาอยากจะเสียพรหมจรรย์ <laughs> ก็คือรวมตัวกันเพื่อที่จะหาทางเสียพรหมจรรย์ให้ได้และภาคที่สองนะครับตัวของเพื่อนๆทั้งสี่คนนี้ตัวของจิมพระเอกของเรานะครับก็จะแต่งงานกับมิเชลภาคที่สองเนี่ยชอนวิลเลียมสกอตหรือว่าสตีฟเลอร์ของเราเนี่ยไปป่วนทำให้งานแต่งงาน
ทำพังหมดเลย
ทำพังหมดเลยใช่
ใช่
แต่ว่าสุดท้ายเขาก็แก้ตัวได้นะ
ใช่ค่ะ
อ่าครับผมตัวของสตีฟเลอร์เนี่ยเป็นตัวเด่นจริงๆแล้วเนี่ยสตีฟเลอร์เนี่ยเป็นเพื่อนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มแต่เป็นตัวเขาเรียกว่ายังไงล่ะ ดึงดึงฉากนั้นอ่ะ ขโมยซีน
อืมขโมยซีน
ได้เยอะทีเดียวครับผมในภาคที่สามนี้นะครับทางโรงเรียน East Grace Fall นะครับได้เชิญเพื่อนนักเรียนนะครับกลับมาคืนสู่เหย้าเลยทำให้เพื่อนๆทั้งสี่คนเนี่ยกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ความสนุกความฮาอายุที่มากขึ้นเนี่ยไม่รู้ว่าจะทำให้เสียงฮาเสียงหัวเราะเนี่ยดังพอๆกับภาคที่หนึ่งภาคที่สองหรือเปล่า เราต้องไปติดตามชมกันนะครับ มีพิเศษอยากจะให้น้องโบได้ทราบด้วยว่าในภาคสามนี้นะครับพระเอกของเรานะครับพระเอกจิมหรือเจสันบิ๊กส์นะครับ เขาคนนี้เนี่ยเป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย
อ๋อ ค่ะน่าติดตามกว่าเดิมอีก
ใช่แล้วครับ ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเป็นแค่นักแสดงอย่างเดียวแล้วตอนนี้ นั่นแหละครับ
เป็นถึงผู้กำกับ
เป็นผู้อำนวยการสร้างนะครับผม
ค่ะ
ตอนนี้นะครับภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายแล้วที่โรงภาพยนตร์เนวาดาอยากจะเชิญชวนให้น้องโบนะครับ เชิญชวนเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านมาชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันครับ
ค่ะก็ขอเชิญเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาชมภาพยนตร์เรื่องนี้ รับรองว่าจะติดใจค่ะ
ครับผม
บรรยากาศดี แอร์เย็นสามารถที่จะเลือกซื้อสินค้าขนมและน้ำดื่มเข้าไปรับชมได้นะคะ
ครับ เลือกอะไรก็ได้ตามใจชอบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เขาไม่จำกัด
อือฮึ
เขาไม่จำกัดที่จะให้เข้าไป
อืม
ค่ะ แล้วก็เวลาระหว่างรอเล่นเนี่ย เราสามารถที่จะเล่น Wi-Fi อยู่ที่นี่มี
อืม
Wi-Fi ด้วยนะโบเล่นทุกวันเลยทุกครั้งที่มา
ครับผม อือฮึ
ค่ะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะคะ ลองมาดูแล้วจะติดใจ
ครับผม
เพราะสเพราะนี่คือโรงหนังของคนอุบลเพื่อคนอุบลค่ะ
โอ้โห ขอขอบคุณน้องโบมาก ๆ เลยครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เนวาดา
Interview สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์เนวาดา
สวัสดีค่ะ โบค่ะ วันนี้รายการ M Movie จะมาพูดคุยเกี่ยวกับหนังที่เข้าใหม่ ว่ามีเนื้อหาที่สนุกแค่ไหน ยังไงลองติดตามโบไปเลยนะคะ
I need your loving. You got that kind of medicine that keep me coming. My body needs a hero.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูหนังเรื่องอะไรกันคะ
ดู American Pie ค่ะ
สนุกมาก
ก็สนุกค่ะฮามากค่ะ ก็ลองมาติดตามกันดูนะคะ ไม่ผิดหวังค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูหนังเรื่องอะไรกันคะ
เอ่อเรื่องชอบกดไลค์ใช่กด love ค่ะ
เรามีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับหนังบ้างคะ
ก็หนังเรื่องนี้ก็สนุกมากค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนมาดูหนังเรื่องนี้กันนะคะ ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูหนังเรื่องอะไรคะ
American Pie ครับ
แล้วความรู้สึกที่มาดูเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากเลยครับ มันมาก ๆ เลยครับ ขอเชิญทุกคนเข้ามาชมกันเยอะ ๆ นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูหนังเรื่องอะไรคะ
Shadow ค่ะ
Shadow นะคะ ความรู้สึกที่ดูหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
วันนี้มาดู American Pie ค่ะ สนุกมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ยังไงอย่าลืมนะคะเพื่อนๆ น้องๆ พี่ๆ ด้วยก็มาดูกันที่โรงภาพยนตร์เนวาดาอุบลราชธานีของเรานะคะรับรองว่าสนุกมาก ๆ เลย
เรื่อง Dark Shadow ค่ะ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นหนังที่สนุกมากนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวเลยค่ะ
มีอะไรจะฝากไว้ไหม
ก็อยากจะชวนเพื่อนๆ ชาวอุบลทุกคนนะคะ มาดูหนังที่เนวาดาอุบลของเรานะคะ เป็นสถานที่รวบรวมความสุขของครอบครัวนะคะค่ะ
ครับครับวันนี้มาดูหนังเรื่องอะไรครับ
อ๋อ ดู Dark Shadow ค่ะ
ครับมีอะไรฝากถึงคนอุบลไหมครับ
อ๋อ ก็คืออยากให้มาดูหนังที่นี่กันนะคะ ที่นี่ก็ดีค่ะ สนุกดีด้วย
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับรายการ N Movie ทั้ง สาม ช่วงของเราครับผมหวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยเลยนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายการ N Movie ได้นะครับ ที่ Facebook ของเราครับผมนั่นก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เนวาดามัลติเพล็กซ์ ครับ ทุกอย่างที่คุณผู้ชมอยากจะรับรู้ไม่ว่าจะเป็นการเช็ครอบหนัง รายการหนังเด็ดๆนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับหนังแต่ละเรื่องนะครับ มีให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันทาง Facebook Fanpage นั่นเองครับผม และในสัปดาห์หน้าจะมีดียังไง จะมีภาพยนตร์อะไรเด็ดๆ ผมจะนำเสนออะไร ยังไงสัปดาห์หน้ามาติดตามกันอีกครั้งกับรายการ N Movie นะครับ สัปดาห์นี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับผม สวัสดีครับ